สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ สิบเจ็ด สิบเอ็ด คณิตคิดซื่อบื้อครับ วันนี้เราจะมาแก้โจทย์นะครับ ซึ่งโจทย์บอกว่าจงหาค่าของ สามส่วนหนึ่งคูณสาม บวก สามส่วนสามคูณห้า บวก สามส่วนห้าคูณเจ็ด บวกจุดๆๆไปเรื่อยๆครับ ไปถึงบวก สามส่วนหนึ่งร้อยหนึ่งคูณหนึ่งร้อยสามครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมีสูตรนะครับ ซึ่งเราก็แทนสูตรได้เลยครับ ตัวแรกคือเป็นส่วนครับที่มันเหมือน ที่มันเหมือนกันเลยนะครับ ดึงสามเป็นตัวร่วมออกมาครับ แล้วก็คูณครับ หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอยู่แล้วครับ ส่วนพิสัยครับ คือห่างครับ อันนี้จะห่างเท่าไหร่ อันนี้ห่างสอง ห่างสอง มาเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นพิสัยจะเท่ากับสองครับ เปิดวงเล็บใหญ่ครับ ตัวหน้านะครับ สามถูกดึงตัวร่วมไปแล้วจะเป็นหนึ่งครับ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นหน้าตัดหลังครับ ซึ่งเราก็ตัวหน้านะครับ ตัดตัวหลังครับ เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งนั่นเองครับ อันนี้จะเป็นลบเสมอครับ ลบสามถูกดึงไปแล้วครับ เป็นหนึ่งเหมือนเดิมครับ ส่วนอันนี้จะเป็นหลังตัดหน้าครับ เพราะฉะนั้นตัดหน้าเอาหลังครับ หนึ่งลบส่วนร้อยสามครับ ปิดวงเล็บครับ ปิดวงเล็บ ซึ่งอันนี้เราคูณด้วยร้อยสามเข้าไปเลยนะครับ เราจับลบกันแล้วเนี่ย เราจะได้ทั้งหมด ร้อยสองส่วนร้อยสามครับ แล้วนี้นะครับก็ใส่หนึ่งส่วนสองมาคูณเลยนะครับ ใส่วงเล็บด้วยครับ ข้างนอกมีสามครับ สองนะครับ กับร้อยสองตัดกันได้ครับ หนึ่ง อันนี้ได้ห้าสิบเอ็ดครับ เพราะฉะนั้นในวงเล็บนะครับ จะเท่ากับ ห้าสิบเอ็ด ส่วนร้อยสามครับ แล้วก็คูณสามครับ เราจะเห็นว่าสามตัดไม่ได้นะครับ หรือตัวอะไรตัดไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการคูณเลยครับ เท่ากับร้อยห้าสิบสามส่วนร้อยสามครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือคำตอบของข้อนี้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ